อ่าตอนนี้หมอกายนะคะกำลังจะโต๊ะกระปุกนะคะ
ส่งเงินให้
อันนี้เป็นเอ่อที่เราได้ทุกคนได้ทำบุญ
อ้าว
ดอกไม้มานะคะ
พระใช่ไหม
เมื่อวันงานไหว้ครู อุ๊ย
อืม
ได้ได้
อ่า
ไม่เป็นไร อ่ะ เอาก็เอาใส่ตู้เผื่อพระท่านจะทำเป็น เอ่อค่าน้ำค่าไฟเนาะ
ค่าน้ำค่าไฟถวาย
จะเห็นข้างบนด้วยใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ
อ๋อตกค่ะ
หมดเลยเห็นหมดเลย
ค่ะคุณผู้ชมคะ
ระดับด็อกเตอร์
ก็
อาจารย์พ่อแล้ว
อันนี้นะคะก็จะเป็นเงินที่เราเอ่อทำบุญ
ไม่หมดก็ไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวอยู่นะอีลูก
ในวันไหว้ครูมาวันที่
โอ้เว้ย
ยี่สิบสาม ของทุกท่านนะคะ ที่ได้ใส่เป็นค่าบูชาดอกไม้ธูปเทียนมานะคะ วันนี้เราก็นำปัจจัยตรงนั้นมาหยอดตู้ที่วัดพระธาตุนะคะ แล้วก็ต่อบุญร่วมบุญกันค่ะ
ที่ว่าที่ว่าเราบูชาเอ่อดอกไม้นั้นเหรอ
ค่ะกลวยดอกไม้ค่ะ
โอ้ยหนูก็ใส่อยู่นะวันนั้นน่ะ
อ่าสาธุเอาไปหลายๆตู้เลยค่ะพี่แมม
ต้องไกลกว่านี้หน่อย ทำไม
ไป ไปตู้ไหน
วนไปทางนี้
โอ้ ตู้นี้
ตู้นี้ตู้นี้ อ่า ร่วมบุญต่อบุญให้ทุกคนนะคะ
จ้า ตู้ไปรษณีย์ด้วยจะได้ไว
ได้ถึงไวๆใช่ไหมคะ
ตู้ไปรษณีย์บุญ
ไปสนีบุญ
จ้า ขอบคุณค่ะสาธุนะคะทีนี้หมอกายนะคะจะใส่ตู้นี้เลยนะคะเป็นบำรุงบูชา
เดี๋ยวใส่ให้หมดเลยแล้วกัน
อือฮึ
อนุโมทนา
อันนี้เงินจาก
สาธุต่อบุญกันนะคะ
ต่อบุญ ที่วันไหว้ครูวันที่ยี่สิบสามที่ผ่านมายี่สิบสามหรือยี่สิบ
ยี่สิบสามค่ะ
ยี่สิบสามที่ผ่านมานะคะแล้วก็ที่เอ่อเรามีการไหว้ครูแล้วแล้วลูกศิษย์ก็นำเงินนี้บูชาดอกไม้ทุกคน
ทุกทุกท่านบูชากรวยดอกไม้นะคะ
ทุกคนที่มางานตอนนี้หมอกายก็
อ่าวันนี้เราก็นำเงินที่บูชากรวยตรงนั้นนะคะเอามาทำบุญต่อนะคะถวายแด่
วัดพระธาตุพนม
องค์พระธาตุนครพนมต่อบุญให้ทุกๆท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ค่ะ จ้าไปเลยจ้า สาธุค่ะ
ถ่ายรูป
เจ้าค่ะคุณแม่
บ่อ้วนเนาะผอมเนาะ
ค่ะ
<laughs> ผอมบ่อ้วน
พร้อมบ่อ้วนเจ้าค่ะ
อืม
เจ้าค่ะคุณแม่ชีก็มาให้กำลังใจ โมทนาสาธุเงินทุกบาททุกตังของท่านนะคะตอนนี้เราได้มาต่อยอดนะคะที่องค์พระธาตุพนมนะคะขอให้บุญรักษาขอให้ วาสนานะคะดวงเปิดเปิดทรัพย์
ยอดเท่าไหร่ไม่รู้
เราไม่ต้องนับนะคะ
เออใส่ไปให้หมดหมดนี่เลยนะคะที่ทุกท่านทำบุญมานะคะเราก็จะใส่หมดเลยนะ
ค่ะ แล้วเดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้จะมีคลิปสั้นๆที่หมอกายได้รำกับแหม่มด้วยนะคะสาธุค่ะบ๊ายบายสาธุค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะอาจารย์เอกก็เป็นตัวแทนให้พวกเรานะคะ นำเศียรนะคะเจ็ดเศียรไปถวายองค์พระธาตุ นะคะก็ขอให้ลูกศิษย์ที่ ชมคลิปนี้อยู่ก็ขอให้มีโชคมีลาภสุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดสมความปรารถนามุ่งมั่นแต่ความความดีที่ครูบาอาจารย์เราสอนนะคะ นี่แหละ คำว่าจนไม่ให้มีคำว่าเจ็บไม่ต้องมีมีแต่ปังปังรวยๆสุขภาพแข็งแรง นั่นเลยเจ้าค่ะ ขณะที่อาจารย์ทำพิธีอยู่นะคะวันนี้ท้องฟ้าเมื่อกี้เนี่ยโอ้พญานาคมาเพียบเลยนะคะแต่วันนี้ท้องฟ้าเปิดแล้วนะคะ โอ้สาธุค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวานะคะแหม่มได้นำคณะคุณพ่อแล้วก็แม่นะคะที่เดินทางมาจากต่างรัฐต่างจังหวัดวันนี้ได้มารำแล้วก็มาไหว้สักการะพระธาตุพนมนะคะก็ใครเจอคลิปนี้ขอให้โชคดีนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสาธุค่ะ